ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมีตัวแทนของชาวนาค่ะของเกษตรกรนะคะที่จะมาสะท้อนมุมมองในเรื่องของปัญหาให้กับรัฐบาลใหม่
อ่า ครับ อ่า
ที่จะต้องเข้ามาได้เงินดำเนินการค่ะเรื่องนี้นะคะก็คือทางสมาคมชาวนานะคะเรียกร้องให้ทางรัฐบาลชุดใหม่นะคะมีการจัดสวัสดิการให้กับชาวนาพร้อมหยุดหนี้ลดหนี้ธ.ก.ส.เขาเล่าที่ฉันฟังอย่างนี้ว่าตอนนี้ปัญหาหลักของชาวนาเลยคือปัญหาหนี้
ครับ อืม
80-90% เนี่ยเป็นหนี้ทุกคนจิ้มไปเถอะเจอหมดนะคะ
ครับ คือพูดง่ายปาหินไปบ้านชาวนาเนี่ยต้องเจออะ
<laughs> ถูกค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะยังมีปัญหาในเรื่องของภัยแล้งโรคแมลงท่วมซ้ำซากอีก
อ่า ครับ ครับ
ที่สำคัญนะคะก็อยากให้เข้ามาแก้ปัญหาเพราะว่าถ้าไม่แก้เรื่องนี้เขาคุณก้องใช้คำนี้น่ากลัวนะเขาพูดกับดิฉันว่าอีกไม่นานอาจจะเกิดวิกฤต
ครับ
เราคนไทยหรือกระทั่งชาวนาไทยอาจต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศรับประทานนะ
อืมครับถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลครับโดยนะครับคุณปราโมทเจริญศิลป์ครับนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยครับระบุนะครับว่าทางสมาคมครับขอประกาศเจตนารมณ์เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของชาวนาไทยครับเนื่องในวันข้าวและวันชาวนาแห่งชาติฮะโดยขอให้รัฐบาลครับมีสวัสดิการเช่นมีบำเหน็จบำนาญเหมือนราชการและต้องการพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตสูงไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
1,500 กิโลกรัมต่อไร่ครับมีความต้านทานโรคพืชนะครับโรคแมลงและก็ขายได้เป็นที่ต้องการของตลาดครับทั้งนี้เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตลดภาระและลดความเสี่ยงครับซึ่งความเสี่ยงที่ชาวนานะฮะจะต้องเจอในการประกอบอาชีพมาโดยตลอดครับได้แก่นะครับ 1เรื่องของสภาพอากาศทั้งภัยแล้งขาดแคลนน้ำในการทำนาและก็เรื่องของน้ำท่วมนะครับเรื่องที่2ครับก็คือโรคพืชและแมลงครับเรื่องที่3คือความเสี่ยงเรื่องราคาซึ่งทั้งหมดครับเป็นความเสี่ยงที่ชาวนาควบคุมไม่ได้เลยครับในเรื่องน้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญครับในการทำนาแนวทางช่วยลดความเสี่ยงเช่นขุดบ่อน้ำทุกตำบลสร้างระบบชลประทานให้เพียงพอและทั่วถึงขุดลอกคลองส่งน้ำที่มีอยู่เดิมเนื่องจากบางพื้นที่ครับตื้นเขินอุดตันแล้วก็ถูกรุกล้ำน้ำไหลไม่สะดวกครับการพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติเช่นแหล่งน้ำใต้ดินโดยสนับสนุนนะครับแผงโซลาร์เซลล์เพื่อการสูบน้ำใต้ดินโดยเฉพาะความเสี่ยงจากโรคพืชและแมลงครับต้องหารือเพื่อพัฒนาพันธุ์ข้าวที่ทนต่อโรคพืชและก็โรคแมลงความเสี่ยงเรื่องราคาก็คือนะครับรัฐอาจจะช่วยลดความเสี่ยงดังกล่าวโดยการเข้าไปอุดหนุนครับส่วนต่างราคาเพื่อไม่ให้เกษตรกรครับต้องขาดทุนกรณีที่ราคาข้าวมีความผันผวนมากเกินไปครับนอกจากนี้นะฮะยังถือเป็นปัญหาใหญ่ที่ชาวนาไทยเผชิญอยู่ก็คือรัฐควรเข้าไปจัดการเรื่องภาระหนี้สินอัตราดอกเบี้ยเงินรายงวดที่เกษตรกรต้องชำระหรือจัดสรรให้เกษตรกรที่มีหนี้อยู่กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับโดยควรปรับโครงสร้างการผ่อนชำระหนี้ให้อยู่ในแบบที่ตรงกับความสามารถและรายได้คงเหลือหลังหักค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและค่าปัจจัยการผลิตแล้วครับส่วนอีกแนวทางก็คือให้หยุดหนี้
ค่ะ
ลดหนี้หยุดดอกเบี้ย เพื่อให้เกษตรกรครับมีเงินหมุนเวียนไปลงทุนเพิ่มขึ้นครับไม่เช่นนั้นก็จะเป็นหนี้วนอยู่แบบนี้ไม่มีวันจบครับเดี๋ยวฟังเสียงของคุณปราโมทกันเลยครับ
ค่ะ
เรื่องหนี้สินชาวนาเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะชาวนาในประเทศเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ย4,600,000 ครัวเรือนเนี่ยเป็นหนี้ธกส.เนี่ย 90% เพราะแล้วก็ชาวนาเราเนี่ยมันไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองซะส่วนมากต้องเช่าเขาต้องทุกอย่างคือต้องทำนาเสร็จก็เอาเงินไปคืนธกส.พอคืนธกส.เสร็จก็ต้องกู้กลับมาทำนาคือยังไปไหนไม่ได้เลยก็อยากให้ภาครัฐหยุด พักหนี้เกษตรกรสัก 2-3 ปีให้ลืมตาอ้าปากได้แล้วค่อยว่ากันใหม่ครับผมมองผมอาจจะตายก่อนแล้วก็ได้ไม่แน่อนาคตข้างหน้าก็คือ ชาวนาในประเทศไทยเนี่ยผมอาจจะต้องไปซื้อข้าวต่างประเทศเข้ามาผมมองตรงนี้เลยนะ เพราะว่าชาวนาเราจะลดลงลดลงพวกหมู่บ้านพวกอะไรก็เข้ามาความเจริญเข้ามา ชาวนามันก็หายไปหายไปครับ
อ๋ออาจจะถึงขั้นนั้นได้ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย
ใช่ เนี่ยผมคาดไว้แล้วนะต้องซื้อข้าวต่างประเทศกินแน่นอน ครับเพราะว่ารัฐบาล พูดตรงๆรัฐบาลต่างประเทศเนี่ยอย่างญี่ปุ่นอย่างเนี้ยเขาสนับสนุนชาวนาอย่างเวียดนามเขาสนับสนุนชาวนาอินเดียเขาสนับสนุนชาวนาถามประเทศไทยรัฐบาลไม่ได้มองข้ามชาวนาไปเหตุที่เขามองข้ามชาวนาไปผมก็คิดแล้วก็คุยกับสมาชิกว่าเขาไม่ต้องการให้เราโตชาวนา เหตุผลที่ไม่ให้เราโตคือคุมไม่ได้ ถ้าเราโตไปเนี่ยเราคุมไม่ได้ เขาจะคุมเรายากครับ
ขณะที่อธิบดีกรมการข้าวนะคะคุณณัฐกิจของทิพย์ค่ะก็ได้มีการเปิดเผยว่าปีนี้นะคะทางกรมการข้าวเองก็จะมีการจัดงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนื่องในวันข้าวและก็ชาวนาแห่งชาติประจำปี 2566 นะคะทั้งในส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคด้วยโดยการจัดงานในส่วนกลางนะคะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 มิถุนายนนี้ค่ะที่กรมการข้าวภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะภายใต้ชื่องานว่า 91 พรรษาสายธารแห่งน้ำพระทัยสร้างชาวนาวิถีใหม่สู่ข้าวไทยยั่งยืนค่ะนอกจากนี้นะคะมีการย้ำด้วยว่ากรมการข้าวนะคะเห็นถึงปัญหาแล้วก็วิกฤตที่เกิดขึ้นกับชาวนาไทยค่ะจากนี้นะคะก็จะเร่งส่งเสริมให้ชาวนาไทยเปลี่ยนวิธีการทำนาและต้องใช้รูปแบบใหม่ค่ะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการขายคาร์บอนเครดิตด้วยเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นนะคะโดยกรมการข้าวจะไม่ยอมให้ชาวนาถูกเอาเปรียบจากบริษัทเอกชนที่ชาวนานำคาร์บอนเครดิตไปขายค่ะ
ครับ
จึงสั่งเจ้าหน้าที่นะคะเร่งลงพื้นที่เลยให้ไปทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงช่วยเหลือแล้วก็ดูแลเกษตรกรแล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่า หากไม่มีการพัฒนาเรื่องนี้ค่ะข้าวไทยก็จะถูกกีดกันทางการค้านะคะจากต่างประเทศเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกจากนาข้าวเนี่ยค่ะส่วนใหญ่มันมีก๊าซมีเทนค่ะคุณก้อง
ครับ
แล้วมันเกิดจากการย่อยสลายของสารอินทรีย์โดยจุลินทรีย์ที่อยู่ในนาค่ะจึงต้องมีการอบรมแล้วก็ทำความเข้าใจครั้งใหญ่ในงานวันข้าวแล้วก็ชาวนาแห่งชาติเนี่ยแหละค่ะซึ่งเขาก็บอกแล้วนะคะจะจัดใน3จังหวัดก็เริ่มตั้งแต่วันที่5มิถุนายนนี้พร้อมจะมีการประกาศข้าวพันธุ์ใหม่เพิ่มอีก2สายพันธุ์ทีเดียวค่ะ
ก็ไม่น่าเชื่อนะว่าเรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตเรื่องเกี่ยวกับการทำให้สิ่งแวดล้อมมีผลกระทบเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องที่สามารถจะมากีดกันสินค้าจากบางประเทศจากบางสินค้าได้นะฮะซึ่ง
ค่ะ ตอนนี้มันมาถึงแล้วด้วยค่ะคุณก้องหลายประเทศหยิบตัวนี้ขึ้นมากีดกันทางการค้าเรา
ครับต้อง ก็คือฉะนั้นชาวนาอาจจะต้องมีการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับคาร์บอนเครดิตแล้วก็วิธีการบริหารจัดการการทำนาที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ตอนนี้โดนหลายด้าน
ครับ
โดนข้างนอกบีบด้วยข้างในบีบด้วยต้องเอาใจช่วยชาวนาไทยจริงๆค่ะ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ